Class News.
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ First Class ห้องอัจฉริยะกับห้อง Class New และนี่ก็คือป้าแดงนะคะ ผู้ซึ่งจะมาตอบปัญหาให้กับน้องๆ แล้วก็มาบอกเล่าข่าวสารให้ฟังกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะป้าแดงมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้กับน้องๆที่สนใจที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนบ้างคะ
ข่าวสารในอาทิตย์นี้นะคะก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยจี้เหม่นะคะตอนนี้นักเรียนไทยที่จะเดินทางไปเรียนที่จี้เหม่มหาวิทยาลัยจี้เหม่ได้เปิดสำหรับนักเรียนไทยโดยตรงนะคะจะมีห้องปรับพื้นฐานพอปรับพื้นฐานแล้วก็จะสามารถเข้าเรียนต่อปริญญาตรีในคลาสชั้นต่างๆได้เลย
คือพร้อมที่จะเรียนปริญญาตรีด้วยเลย
แล้วอย่างนี้สามารถไปเรียนได้ทั้งหมดกี่คนนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยจี้เม
ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยนะคะในปีหน้าเราจะรับทั้งหมดไม่เกิน50คน
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะ เมื่อต้นรายการเนี่ยเราก็ได้บอกเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยจี้เมไปแล้วว่ามีคณะอะไรที่น่าสนใจบ้างคะป้าแดง
ตอนนี้มีอยู่2คณะสำหรับคนต่างชาตินะคะที่จะเข้าไปเรียนก็คือคณะที่เขา ประสานงานกับทางสหรัฐอเมริกานะคะเป็นมหาลัยคูก้าคอลเลจก็คือเรียนที่ประเทศจีนแค่4 ปีจะได้ปริญญาตรี2ใบก็คือของสหรัฐอเมริกา1ใบและของประเทศจีน1ใบ
โอ้โห
นะคะและอีกคณะหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคณะที่เขาจูนกับแคนาดา นะคะมหาวิทยาลัยฮัมเบอร์คือเรียนที่ประเทศจีน2ปีแล้วไปเรียนที่ต่อที่แคนาดา2ปีจะได้ปริญญาตรี2ใบ
โอ้โห
นะคะ
เรียกได้ว่าต่อยอดมากๆเลยค่ะไปประเทศ
ใช่ค่ะ
ใช่
นู้นต่อแล้วไปประเทศนี้ต่อ
ใช่ค่ะก็จะได้ทั้งสองภาษากลางกับภาษาอังกฤษ
ใช่ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะน้องๆคนไหนสนใจต้องรีบรีบรีบอย่างมากเลยค่ะแล้ววันนี้หนูเล็กเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะคะคงจะได้รับสาระความรู้แล้วก็ข่าวสารที่ป้าแดงมาอัปเดตในวันนี้อย่างมากมายเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและที่สำคัญนะคะมิ้นอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าอย่าคิดว่าภาษาจีนเนี่ยมันไม่สำคัญนะคะเพราะว่าไม่แน่นะคะในอนาคตเนี่ยภาษาจีนที่เราไม่เคยเรียนตอนนี้น้องๆอาจจะเสียดายก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ยอมเรียนตั้งแต่แรกใช่ไหมคะป้าแดง
ใช่แล้วค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะสถาบันการศึกษาในประเทศจีนเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนค่ะและสำหรับสถานศึกษาในไทยนะคะสถานศึกษาไหนเนี่ยอยากให้เราสองคนไปเยี่ยมชมนะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่อยู่ข้างล่างนี้และสำหรับวันนี้เนี่ยหนูเล็กป้าแดงและก็น้องมิ้นเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 10:30 นถึง 11:30 นในรายการ First Class อัจฉริยะสวัสดีค่ะ
First Class อัจฉริยะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะ
มือแย่มาก
อย่าร้อง เดี๋ยวฉันร้องให้ฟัง
และเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
วันอาทิตย์เวลา 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งค่ะ
และเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
คุณผู้ชมและน้องๆ ไปรู้จักกับโรงเรียนมหาวิทยาลัย เอ้ย โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต
พวกเราเนี่ยจะตระเวนไปทั่วโรงเรียนเลยนะคะ เอาใหม่
ทั่วโรงเรียน
ไม่ได้มูลค่านะ
อะดู
นี้เขาทั้งเก่งแล้วก็โอ้โห
สวยด้วยค่ะพี่
ถูก
กล้าพูด
เอานี่ค่ะขอไปเจอคนนี้ดีกว่าละนาดสวัสดีค่ะ ไม่มี
ไม่ได้แล้ว
Poker face, poker face.